ทิ้งขยะทุกคน ทิ้งขยะ ทิ้งขยะ อ่ะมาเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว ห้องขยะ เห็นเราทิ้งบ่อยๆนะทุกคน อันนี้ก็เป็น อาหาร ทิ้งไปจ้ะ นี่เป็นอะไรเป็นลังเป็นพวก ลังแข็งนะจ๊ะทุกคนอันเนี้ยเป็นพวกกล่องนมกล่องกระดาษแข็งอันนี้เนาะ ส่วนอันนี้เป็นพลาสติกจ้ะ เนี่ยเป็นพลาส ส่วนอันนี้เป็นทั่วไป ส่วนอันนี้เป็นกระป๋องต่างๆ ขวด เดี๋ยวเราจะแบ่งทิ้งนะทุกคนนี่ ก็จะอยู่ตรงนี้จ้ะนี่ เดี๋ยวขอแบ่งทิ้งก่อน การทิ้งขยะที่นี่ก็คือต้องแยกจากบ้านเรามาก่อนนะจากห้องครัวเรามาก่อน ซึ่งเขาจะทำที่แยกขยะให้เรา3-4ช่องเลยเนาะแล้วก็แยกออกเนาะส่วนกระดาษลังแบบลังแข็งเนี่ยเราก็จะใส่ไว้ใน <laughs> ถุงปุ๋ยพี่น้องถุงปุ๋ยอีเกียใส่ไว้เนาะทุกคนแล้วก็ค่อยเอามาทิ้ง มันจะแยกให้เราก่อนเลย ส่วนข้างหลังนี่เป็นแบตเตอรี่นะแล้วก็เป็นหลอดไฟที่แบบเรามันขาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมาทิ้งตรงนี้ได้เนาะคือเขาแยกไม่ใช่ว่าทิ้งรวมกันไปหมดไม่ใช่นะทุกคนก็คือที่นี่เขาก็จะ แยกตรงนี้เสร็จแล้วก็ถ้าเป็นพวกตู้พวกเตียงอะไรที่แบบว่าเราจะทิ้ง ที่มันหักที่มันพังที่เราซื้อใหม่พวกเตียงไม้เตียงเหล็กอะไรต่างๆ ทิ้งที่นี่ไม่ได้นะทุกคนต้องไปทิ้งสถานที่ทิ้งขยะคัดแยกออกอีกต่างหากนะทุกคนทิ้งที่นี่ไม่ได้แต่ส่วนมากคนก็จะมักง่ายเนาะพวกเตียงพวกฟูกอะไรอย่างเงี้ยเขาทิ้งมั่วไปหมดเลยจ้ะทั้งที่แบบว่าเขียนบอกหมดเลยนะว่า <coughs> อันนี้คือกระดาษหนังสือพิมพ์จ้ะเนี่ยกระดาษหนังสือพิมพ์พวกแมกกาซีนทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยก็จะทิ้งตรงนี้จ้ะอันนี้ก็ทั่วไปอันเนี้ยสามสีอันนี้ก็ทั่วไป พวกกระดาษทิชชู่พวกอะไรที่เป็นเล็กๆน้อยๆอะเนาะพวกนี้ก็เป็นพวกแคนทั้งหลายกระป๋องที่เราแบบเป็นกระป๋อง กะทิของเราอะของไทยเราอย่างเงี้ยแม่ก็มาทิ้งตรงนี้เนาะขวดที่เป็นขวดเลยอะเนาะเราก็จะทิ้งมันก็จะแยกทิ้งตรงนู้น ส่วนอันนี้ตามที่บอกเป็นกล่องแข็งอะเขาก็จะบอกเลยเนี่ยเป็นกล่องแข็ง เป็นพวกกล่องนมกล่องนมนี่มันคือกล่องแข็งๆเนาะทุกคน คืออย่างนี้มีคนทิ้งผิดเห็นไหมในถุงเนี้ยจ้ะทิ้งผิด อันนี้ไม่ใช่กล่องกระดาษนะ อันนี้คือทิ้งทั่วไปจ้ะทั่วไปคืออยู่ตรงนี้จ้ะนี่ ทั่วไปคืออยู่ตรงนี้จะมี1 2 3ทิ้งทั่วไปส่วนอันนี้ตามที่บอกจ้ะ เป็นกระดาษแข็งทิ้งตรงนี้จ้ะ นั่นแหละทุกคนเขาก็เขียนบอกนะเห็นไหมเนี่ยเขาเขียนบอกหมดเลยเราจะอ่านหรือเปล่าแค่นั้นนะจ๊ะทุกคนนะไป
จะทุกคนเราจะทำน้ำยากะทิเนาะวันนี้จะกินขนมจีนกับแมทธิวอีกแล้วจ้ะแมทธิวขอมาเนาะ ก็ น้ำเปล่าจ้ะต้มเนาะ อันนี้เป็นน่องไก่สะโพกจ้ะ ให้มันได้หม้อนี้พอดี เราก็จะใช้น้ำพริกสำเร็จรูปแล้วด้วยแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งหัวหอมกระเทียมใส่ลงไปจ้ะ เพิ่มเติมด้วย น้ำปลาแดกจ้ะ ข่อยบ่ใส่กะปิเด้ ข่อยบ่ใส่กะปิเนาะจ้ะข่อยก็สิต้มน้ำปลาแดกลงไปเลยจ้ะ ในหม้อนี้แหละต้มน้ำปลาแดกลงไปโอ้ยข่อยเอาน้ำออกก่อน น้ำออกหน่อยทุกคน ถ้วยที่ใส่เครื่องตะกี้นะ ใส่นิดเดียวจ้ะปลาร้าไม่ต้องใส่เยอะ ประมาณนี้เดี๋ยวให้เดือดแล้วก็ละลายจ้ะ ต้มไปให้ไก่สุกเนาะทุกอย่างเปื่อย ไก่น่าจะเปื่อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ จะกรองออกเดี๋ยวเอาเครื่องไปโขลกเอาไก่ไปสับเนาะทุกคนเนาะ
ไปร้อนร้อน เอาทั้งหนังทั้งทุกอย่างเลยนะทุกคน เรากระดูกออกแค่นั้น คอไก่นี่แม่ทิวเห็นไม่ได้ ไม่กิน เหมือนเดิมแต่เราไม่มีลูกชงลูกชิ้นเนาะอะไรที่แพงๆเราก็ไม่กินนะช่วงนี้ มันฮ้อน ออกมาเลยไปเฮ็ดเลยเนาะ บางทีก็ต้องทำเยอะๆเลยจะค่อยเอาไปกินจ้ะใส่ตู้แข็งไว้ถ้าไม่เหลือไม่หมดก็ถ้าไม่เหลือถ้าไม่หมดก็ใส่ตู้แข็งไว้จ้ะ เอาออกมาอุ่นกินทีละนิดละนิด ทำทีเยอะๆเพราะอะไรเพราะว่าไอ้กระชายเรามันต้องแบบกระชายที่ซื้อมามันต้องแบบ <laughs> ใช้ให้คุ้มนะ หอนดีเดี๋ยวพี่น้องค่อยไกล โอเค ประมาณนี้ เอามีดใหญ่มาสับจ้ะ ในครกนี้ก็เป็นเครื่องที่เราต้มแล้วก็มีกระชายกระชายนี่เราไม่ได้ไปต้มด้วยเนาะเราก็จะโขลก ให้ละเอียดก่อนจ้ะ นี่เป็นน้ำพริกสำเร็จรูปจ้ะเราก็จะใส่เพิ่ม อีก เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปโขลกเลย รวมกัน ครกอาจจะเล็กหน่อยนะทุกคนเพราะว่าอันนี้มันเป็นครกหินนะ เราชอบครกหินมากกว่า ใส่แค่นี้ก่อน โขลกไปให้เละ ได้แล้วทุกคนเสร็จ พริกใส่ลงไป ใส่ลงไปโลด เราไม่ชอบการปั่นนะทุกคนมันไม่อร่อยอะปั่นน้ำยาเราเคยลองมา 2-3 รอบแล้วเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เราชอบโขลกมากกว่า เดี๋ยวผัดไปก่อนจ้ะผัดกับกะทิไปก่อน ผัดไปก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำซุป ที่เราต้มไก่เนาะใส่ลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวคนให้ละลายก่อนเดี๋ยวมาปรุง ใส่น้ำตาลผงชูรสแล้วก็น้ำปลานิดนึงเพราะว่ามีปลาร้าแล้วเนาะ รอแป๊บหนึ่ง ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปจ้า ก็เดี๋ยว ปรุงรสด้วยผงชูรสนิดนึง ขออภัยท่านผู้ชม เราจะใส่กะทิเพิ่มนะทุกคน จะได้นัวๆเพิ่มขึ้น เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายแป๊บนึงก่อน ใส่กะทิลงไป ใส่หมดเนี่ย เดือดไม่ได้นะล้น <laughs> ต้องตั้งไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆ <laughs> ก็ประมาณนี้จ้ะปรุงรสตามชอบนะทุกคน มาจ้า ซิมเบิงแน่จักหน่อย หอมมันกะทิ อร่อยแล้ว แค่นี้เลย ประมาณนี้ทุกคนเสร็จแล้ว นี่น้ำยากะทิไก่จ้า ไม่มีลูกชงลูกชิ้นเด้อ จ้าน้ำยากะทิไก่ของเราน่ากินมากทุกคน ข้นๆเลยนะ นี่ เสร็จแล้วนี่ก็ขนมจีนกับผักเนาะก็มีกะหล่ำกับถั่วงอกนี่สองอย่างวันนี้หาผักชีลาวแมทธิวบอกหาผักชีลาวไม่มี แหละก็ได้ กะหล่ำกับถั่วงอกขนมจีนเราก็มีแล้วไปยกเสิร์ฟเลย เป็นไงดีขึ้นไหมอะ ดีขึ้น กินยาแล้วก็พ่นจมูกเยอะพ่นจมูกเยอะไม่ได้นะ <laughs> ทุกคนกินจ้ะเอาอย่างละนิดกัน
อย่างละนิด
คือแมทธิวเขาไปถ่ายรูปฟุตบอลทีมมาไงเสร็จแล้วเนี่ย ภูมิแพ้กำเริบตาแดงน้ำตาไหล แล้วก็คัดจมูกคันตาใช่ไหม
อืม
เราหายใจไม่ออก <laughs> คือทั้งหอบหืดด้วยไงทุกคนอัสมาด้วยไงหลายอย่างเลย
หลายอย่างเลย
เสร็จแล้วนี่ยามันก็ออกฤทธิ์เนาะยาออกฤทธิ์แล้วดีขึ้นใช่ไหมลูก <laughs> ลองกินกระหล่ำดูนิดนึงกับน้ำยาครับแม่เชื่อว่าแมทธิวกินได้แมทธิวเขาเป็นคนที่ไม่ชอบ กระหล่ำดิบ แต่ว่าถ้าลวกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกินอยู่ แต่ถ้ากินกับขนมจีนมันต้องเป็นกระหล่ำดิบ <laughs> ใช่ไหม ระวังเสื้อครับ คือเดี๋ยวสิหลายคนสิว่าเอ้ากินกันสองคนคือเฮ็ดหลายแท้เฮ็ดไว้กินจ้ะเฮ็ดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้จ้ะทุกคนแช่ตู้แข็งไว้จ้ะ ตามที่บอกกระชายห่อหนึ่งมันก็ทำได้หม้อหนึ่งอะจ้ะ <laughs> มันเป็นจะได้ลูก
อืม
มันแซ่บ
แค่ ชอบ
แมทธิวเขา คิดเมนูให้วันนี้ก็เลยแบบเอาก็เอา <laughs> เนาะอยากกินก็ต้องได้กินเนาะ
อืม ชอบครับ อืม อร่อยมาก
นี่แหละเขาเอาทีละนิดละนิดอย่างนั้นเลยครับเวลานี้เราก็เติมเรื่อยๆครับ เสียดายไม่มีไอ้ อะไรนะชื่ออะไร
ผักชีลาว
ผักชีลาว เค้กแอปเปิลจ้ะที่ทำกินคนละชิ้นกับแมทธิวจ้ะ
ก็อร่อยด้วย
อร่อยด้วย มันกระเด็นลูกยกจานขึ้นก็ได้เห็นไหมติดเสื้อแล้วนะ ติดเสื้อ ยกอย่างนั้นก็ได้
อืม
สุดยอดแม่นบ่
อร่อยมาก
ดูแม่ทำจับใหญ่มากดู
โอ้ย
ฟันกันไหม แม่ชอบแบบน้ำเยอะๆหน่อย จากที่แซ่บ ขอเติมพริกป่นนิดนึง น้ำปลานี่ไม่รู้จะใส่หรือเปล่าอ่ะแค่นี้ <laughs> มันจะหอมไงเวลาใส่แล้วมันจะหอมไงทุกคน
อืม
แซ่บ
แซ่บ
อร่อย
อร่อย
อร่อยแบบไม่ต้องมีลูกชิ้นนะแม่เนาะ
อืม อืม สุดยอด
กินกับกะหล่ำเป็นยังไง โอเคไหม
Smaker ingenting. อือหือ อืม อาหารที่เมนูชอบ ชอบจริง
พริกนิดเดียวเองกินเถอะ
อืม
พริกเต็งเขี่ยพริกออก ขัดเนี่ยจ้ะ
ไม่ใช่ปาก
เยอะ
อืม โว้ย
โอ้โห จับที่สอง กินเลยล่ะ ตักเลย มันต้องจังสั้นแมทมันต้องจังสั้น ปฏิโทโอ้โห
อืม
<laughs> คักนี่ กินกับถั่วงอกมันก็หอมเนาะ
อืม อืม
เมื่อวานที่อเล็กเขาไปสอบอะ เขาสอบ เคมีอะไรสักอย่างนี่แหละแม่ก็ถ้าจำไม่ผิดนะเขาสอบวิชานี้แหละเคมี เขาบอกว่าทำได้ทุกคนเขาบอกว่าทำได้แม่เลยแซวว่า ออกจากห้องสอบคนสุดท้ายใช่ไหม
อืม
ใช่6 ชั่วโมง
อืม
คุณครูที่เขาคุมสอบอะเขาบอกว่าเหลืออีก5 นาทีเขาว่าอย่างนี้ นี่สอนคำอเล็กเหลืออีก5
อืม
นาทีเขาก็แบบเขารู้สึกสบายสบายเมื่อวานที่เขาไปสอบอะ
อืม
เขากลับมาแบบดีใจอะ
ครับ
มันอร่อยเนาะ
อร่อยมากครับ
อร่อยอะทุกคน แต่ว่าเรามีน้ำพริกแบบสำเร็จรูปด้วยนะเราก็มาโขลกกับเครื่องที่เราใส่ด้วยนะ ก็อร่อยจ้ะ
อร่อยครับ
<laughs>
อืม อืม
อร่อย ใส่กะทิไปสองกระป๋องเลย
อืม
เพราะว่ากระป๋องแรกอะกระป๋องหนึ่งกระป๋องอะมันไม่นัวทุกคน
มันไม่นัว
อืม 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 จะเติมอีกหนึ่งจับจ้า เออจับเล็กอยู่อันนี้
เฮ้ย
<laughs> ได้ปิดประตูหรือเปล่าลูก
อืม
เด็กเสียงดังเนาะ
อืม
อากาศมันดีแล้วเขาแบบเล่นน่ะ
อืม
วันหยุดด้วยแหละวันเนี้ย แมทธิวก็เติมสองรอบสองดูว่าแมทธิวจะเติมรอบสามหรือเปล่าอันนี้แม่เติมรอบสองจ้ะทุกคน
คิดว่าไม่เติมครับ
คิดว่าไม่เติมอิ่มใช่ไหมครับ อืม ทุกคน
อืม
ยกถ้วยสด ปฏิโท กินกับลูกไซหล่าแซ่บอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย นี่แม่ก็เมิดถ้วย เติมคนละ สอง กินคนละสองจานเนาะ สองจานสองจับเนาะ โสกด มันอร่อยมากทุกคนมันอร่อยดูดิ นี่ เนื้อไก่ข้นๆเลยนี่ นะทุกคนเดี๋ยวไปเก็บถ้วยเก็บซ้ำแล้วก็ มื้อนี้แมทธิวล้างถ้วยแม่เก็บจานได้บ่ ไม่ได้ โอ้ยหงึดหลาย
ถอน
เอาจานนั้นไม่ได้ใส่ขนมจีน โอ้ยขี่มาเลยกดตรงนี้เนาะสิล้างถ้วย สิล้างถ้วยก็ถือมาปวดอีสนอเฮ้ย ครับนี่ครับนี่เด้อ
ใส่ ฉันก็ตกลงมาตาย ไปลอยลอย ฉันไปตัวฉันเป็นใบกระดาษ เริ่มจะหนาวใจไปลอยไปลอย ไปยับยั้งชั่งใจ